สวัสดีครับ ผมพไทย ผดุงถิ่นครับ ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของ Builk One Group ครับ ก็วันนี้จริงๆ อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์ของงานก่อสร้าง แล้วก็บรรยากาศของสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้กับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ธุรกิจสร้างบ้านนะครับ แต่วันนี้เรา มาอยู่กันในสถานที่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นนะครับ ในช่วงแรกก็คงอยากจะเล่ามุมมองแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าเทรนด์ก่อสร้างเป็นยังไง เสร็จแล้วผม คงจะมีโอกาสได้พาพวกเราเดินดู บรรยากาศของออฟฟิศนี้รวมทั้ง museum เทรนด์แรกที่ผมอยากจะ มาแชร์ให้ฟังก็คงจะเป็นเรื่อง พฤติกรรมก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าพฤติกรรมคนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้เราใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้น นักออกแบบบางคนก็บอกว่าเฮ้ยฟังก์ชันของบ้านควรจะเปลี่ยนไปไหม ฟังก์ชันในการใช้งานบ้านเปลี่ยนไป มุมมองกับบ้านเราคงจะมีโอกาสมองมันมากขึ้น เพราะนั้นเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น พื้นที่เล็กๆที่จะอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านอาจจะต้องถูกรีโนเวทนะครับ ที่สองที่ผมอยากจะเล่าก็คงเป็นเรื่องความคุ้มค่าแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้าน หรือเป็นผู้รับเหมาเองก็ตาม การลงทุนแต่ละครั้งก็จะคำนึงถึงความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การลงทุนก็จะถูกถามว่าใช้ เทคโนโลยีนี้ใช้วัสดุแบบนี้แล้วมันคุ้มค่าไหม ลูกค้า มีความรู้เพิ่มขึ้น ลูกค้า search หาข้อมูลผ่าน Google ดูข้อมูลใน YouTube ใน Facebook เขาฉลาดมากขึ้น การที่ผู้ให้บริการงานก่อสร้างหรืองานซ่อมแซมต่างๆเนี่ยตอบคำถามลูกค้าได้ดี แล้วเป็นที่ปรึกษาได้ว่าทำไมต้องใช้สินค้าตัวนี้ในการแก้ปัญหานี้ ผมว่าจะเป็นจุดแตกต่างนะครับ แล้วก็มันเป็นการ เพิ่มคุณค่าแหละ เทรนด์สุดท้ายก็คง หนีไม่พ้นเรื่อง การรีโนเวทนะครับ เศรษฐกิจ แบบนี้แน่นอนเราเห็นตัวอย่างแล้ว มันมีร้านค้า มันมีออฟฟิศ จากแต่ก่อนเคยเป็นร้านค้า วันนี้ร้านค้าย้ายออกไป เปลี่ยนมาเป็นอย่างอื่นแทน แต่ว่างานรีโนเวทก็ไม่ใช่ไม่ใช่งานที่ หลับหูหลับตาทำได้ธรรมดา มันเป็นงานที่ต้องคำนึงถึงเรื่อง productivity นะครับ วันนี้เราคงไม่อยากจะแข่งขันกันด้วยใครจะเป็นราคาต่ำที่สุด วิกฤตเศรษฐกิจครั้งก่อนๆเคยสอนเรามาแล้วว่าผู้รับเหมาที่อยู่ได้เนี่ยไม่ใช่ผู้รับเหมาที่แข่งกันด้วยราคาต่ำที่สุด แต่ผู้รับเหมาที่สร้างจุดแตกต่าง แล้วก็ นำเสนอคุณค่าที่เหมาะสมกับลูกค้าในช่วงเวลาแบบนี้คือคนที่จะเติบโตต่อไปได้ ผม เห็นว่าการใส่ใจเรื่อง productivity จะเป็นจุดขายของผู้รับเหมายุคนี้นะครับ นั่นคงเป็นเทรนด์ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้รับเหมาก่อสร้างกับ ธุรกิจรับสร้างบ้านปรับตัวนะครับ เพื่อทำให้ธุรกิจเติบโตฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ไม่ว่ามันจะยาวกี่ปีแต่เชื่อเถอะครับ ในทุกวิกฤตที่ผ่านมา งานก่อสร้างยังเป็นหนึ่งใน ตัวขับเคลื่อนของเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มนุษย์ทุกคนยังต้องการเสมอ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาเราไปพบกับผู้บริหารของ จระเข้ คอร์ปอเรชั่น นะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมที่จะทำให้ เราได้มาซึ่งสองเรื่องสำคัญที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือเรื่อง productivity เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรา แล้วก็สุดท้ายการเพิ่มคุณค่า สร้าง value for money ให้กับลูกค้าเราด้วย ติดตามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพงษ์พันธ์ประทีปมโนวงศ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดของจระเข้คอร์ปอเรชั่นนะครับ สวัสดีครับพี่พงษ์พันธ์ครับขออนุญาตเรียกพี่พงษ์พันธ์นะครับ
สวัสดีครับคุณโบ๊ท ครับ
ก็ แบรนด์จระเข้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่พวกเราผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยการที่เป็นผู้นำทางด้านผลิตภัณฑ์ซ่อมแซมต่อเติมตกแต่งเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้คุยกับพี่พงษ์พันธ์แล้วเดี๋ยวเราคงจะได้ลงไปดูในรายละเอียดของแบรนด์จระเข้แล้วก็สินค้ามากขึ้นนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็อยาก
ยินดีครับ
ให้พี่พงษ์พันธ์เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นนวัตกรรมของสินค้าของทางจระเข้นะครับที่เข้ามาช่วยผู้รับเหมาพี่พงษ์พันธ์ช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ก็ต้องบอกงี้ครับว่า ทุกวันนี้ จระเข้เราเองนะครับเราก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนวัตกรรมสินค้าเพื่อตอบโจทย์ให้กับทางผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ครับให้พี่ๆเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่คุณวดบอกไปนะครับว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ทำงานแล้วก็จบงานแต่ต้องการให้เขาทำงานได้สะดวกขึ้น
ครับ อืม อืม
รวดเร็วขึ้นหรือแม้กระทั่งผลงานที่ออกมาผมว่าน่าจะสร้างคุณภาพกว่าสมัยก่อน
ครับ
นะครับเราก็พยายามเอาสินค้าต่างๆที่เรามีในกลุ่มเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ครับ
เอาเข้ามาให้กับ ผู้รับเหมาก่อสร้างได้ใช้งานได้เกิดประสิทธิภาพตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ คือในภาพลักษณ์ของพวกเราเนี่ยเวลาเราคุยกับผู้รับเหมา
ครับ
พูดถึงงานก่อสร้างมันมักจะคิดถึงแต่วัสดุเดิมๆแล้วนวัตกรรมที่มันจะอยู่ในวัสดุสมัยใหม่มันคืออะไรบ้างครับพี่
คือต้องต้องบอกว่ามันมันมีส่วนประกอบหลายอย่าง นะครับแล้วก็จระเข้เองเราพยายามที่จะป้องกันในตลาดนะครับผมว่านอกจากนวัตกรรมเนี่ยมันมีอาจจะเรื่องของสินค้า
ครับ ครับ
ที่มีความหลากหลายหลายอย่างนะครับจริงๆจุดแข็งของจระเข้เราเองเนี่ยเรื่องของแบรนด์ของสินค้า
ครับ อืม
นะครับหนึ่งเรื่องของนวัตกรรมที่เมื่อกี้ผมเรียนคุณโบ๊ทไปเนาะสองเรื่องคุณภาพ
ครับ อืม
เรามองว่าคุณภาพของบริษัทเราเองในการพัฒนาสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยหรือการผลิตให้กับผู้บริโภคเราก็พยายามรักษาคุณภาพของสินค้าตลอดส่วนที่สามก็คือเคมีภัณฑ์กลุ่มที่เราพูดถึงตรงนี้นะครับเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ครับ
ของจระเข้
อืม
เรา จะบอกว่าเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลาย
อืม
ในในทุกการใช้งานทุกจุดของบ้านได้
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกลุ่ม cement base นะครับทั้งเราถือว่าเราเป็น เจ้าตลาดที่สามารถเอาเคมีภัณฑ์ก่อสร้างในที่เป็น cement base เนี่ยเอามาพัฒนาใส่เทคโนโลยีใส่อินโนเวชันเข้าไป
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิด ผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมามากขึ้น
อันนี้คือเพราะว่าจุดเริ่มต้นเราอาจจะมาจาก cement base อยู่แล้ว แล้วก็เลยต่อยอดแบบนี้มาตลอดแต่แปลว่าวันนี้ภาพของแบรนด์จระเข้ไม่ได้เป็นเหมือนที่สมัยก่อนที่เราเริ่มต้นอาจจะรู้จักจากยาแนวมาก่อน
ถูก ใช่ครับ
แต่วันนี้คือเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ครับ เคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ครบเลย
ครบเลย
ฮะ
นั่นคือที่มาที่ไปครับเพราะว่าพอเราบอกว่าเอ้ยเรามีสินค้าครบในทุกจุดของทั้งบ้านได้
อืม ครับ
นะครับเราก็พยายามตอกย้ำจุดแข็งของเราว่าโอเค
อืม
ถ้าวันนี้จระเข้เราพร้อมแล้วนะเราก็สร้างเป็นแคมเปญ
ครับ
นะครับชื่อแคมเปญว่าใช้จระเข้ร่วมกันปกป้องทั้งบ้านหนึ่งเพื่อให้ช่างเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าของบ้านเองก็ได้คุณภาพของชิ้นงานที่ดี
ครับ
คุ้มกับ value for money ที่เขาจ่ายเงินให้กับช่างผู้รับเหมาทำงานนั้นๆไปนะครับ
อืม ครับ แล้วก็พวกงาน renovate พี่มองว่าตลาดนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆเราถ้าเราดูจากภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างต่างๆเนี่ยโดยโครงสร้างตัวคอนโดมิเนียม หรืออาคารสร้างใหม่เนี่ยผมว่ามันอาจจะยังชะลอตัวบ้างในช่วงโควิด
ครับ
นะครับแต่คนเราอยู่บ้านมากขึ้น
อืม
ก็กลับไปมองบ้านของตัวเองเอ๊ะปัญหาบางครั้งเราเมื่อก่อนที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตในบ้านมากคราวนี้ก็มาใช้ชีวิตบ้านบ้าง
อืม
renovate ก็เกิดตลาดที่ค่อนข้างเห็นภาพชัด
ครับ แล้วในวันนี้พี่พงษ์พันธ์มี Product ไฮไลท์ของจระเข้อะไรแนะนำให้เรารู้จักบ้างครับ
มีครับมีเราบริษัทจระเข้ยินดีแล้วก็ภูมิใจนำเสนออยู่สองตัวด้วยกันครับตัวที่หนึ่งคือจระเข้ Flex Shield นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นจระเข้ Floor Smooth Patch
อืม
ครับเดี๋ยวรายละเอียดผมพาคุณบอสไปดูตรงที่สินค้าเลยดีกว่าไหมครับ
ยินดีครับดีเลยครับครับผม
ด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวสินค้าสิ่งที่ผมพูดถึงนะครับอยากจะมาขอย้ำอีกทีเรื่องของจระเข้ร่วมกันปกป้องทั้งบ้าน
ครับ
ว่าทำไมเราถึงมีเคมีภัณฑ์ก่อสร้างหลายสินค้าด้วยกันหลายผลิตภัณฑ์หลายกลุ่มนะครับเพราะเราปกป้องในส่วนต่างๆได้นะครับแปดปกป้อง
อืม ครับ
นะครับปกป้องที่หนึ่งก็คือฐานรากและโครงสร้าง
อืม
ปกป้องที่สองคือปกป้องพื้น
ครับ
นะปกป้องที่สามก็คือปกป้องงานสีนะครับปกป้องผนังนะครับแล้วก็มีปกป้องทางด้าน
อืม
ดาดฟ้าหลังคา
ครับ
นะครับรวมกับปกป้องกระเบื้องนะครับประตูหน้าต่างสุดท้ายก็คือสระว่ายน้ำฉะนั้นก็จะครบ
นี่คือครบ ทั้งหลังเลย
ครับถึงเหตุผลว่าเอ๊ะมุมมุมภาพที่เราเคยเห็นว่าจระเข้มีแค่ปูนกาวยาแนวตอนนี้เรามีความหลากหลายแล้วเราก็พยายามสร้างความแข็งแรงตรงนี้นะครับตอกย้ำความเป็นผู้นำในตรงนี้ออกมาให้ชัดเจนขึ้นผมจะมาแนะนำสินค้านวัตกรรมละนะครับตัวนี้เป็นสินค้าเรียกว่าเป็นพระเอกของเรานะครับจระเข้เฟล็กชิลซีเมนต์ทากันซึมชนิดยืดหยุ่นส่วนผสมเดียวรายแรก
ครับ ครับ ตอนนี้ ครับ อืม อืม
นะครับตัวนี้อยู่ในตลาดมาสิบปี
เออ
แล้วก็เป็นผู้นำเพราะว่าเป็นซีเมนต์ที่เปิด รายแรกในประเทศด้วยเอาเป็นพัฒนามาเป็นส่วนผสมเดียว
ครับเพราะนั้นใช้งานง่าย
นะครับก็ปลอดภัยใช้งานง่ายผสมน้ำอย่างเดียวก็ทำงานได้เลย
ครับ
และสามารถใช้ได้ทุกจุดทั้งบ้านนะครับ
ตัวหนึ่ง
ส่วนที่สองเป็นจระเข้
ครับ
Floor Smooth Patch
ครับ
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นซีเมนต์สำเร็จรูปนะครับเป็นตัวซ่อมพื้นปรับผิวคอนกรีตนะครับชนิดบางต้องบอกว่าชนิดบางเพราะว่ามันสามารถบางได้
อืม
หนึ่งถึงสอง มิลนะครับสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ที่รับการสัญจรเยอะแล้วมันมีการพื้นผิวที่ไม่เรียบคอนกรีตอย่างเช่นคลังสินค้าเอ่ย
โอ้โห ครับ ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเอ่ยนะครับแทนที่จะต้องมานั่งทุบ
ครับ
นั่งรื้อหรือมาปรับพื้นผิวใหม่
อืมอืม
นะครับตัวนี้ซ่อมบางได้
แต่มันไม่มันไม่ใช่แค่แบบงานซ่อมปรับผิวธรรมดามันรับแรงได้ด้วย
รับแรงได้ด้วยรับแรงได้ด้วยโฟล์คลิฟต์เอ่ยอะไรวิ่งผ่านได้
เออ โอ้โห
สบายมาก
ครับ
นะครับตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดน้องใหม่ของจระเข้เราเลย
น้องใหม่ แต่นั่นคือสองอย่างจากหลายๆอย่างมากเลยนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ครบวงจรจากจระเข้
ใช่ครับ
นี่ก็คือโฉมหน้าของแคมเปญใช้จระเข้ร่วมปกป้องทั้งบ้านที่พี่พงษ์พันธ์แนะนำให้เรารู้จัก
ใช่ครับ ครับ
วันนี้เราอุตส่าห์มาถึงออฟฟิศจระเข้คอร์ปอเรชั่นแล้วทั้งทีนะครับนอกจากได้ทำความรู้จักผลิตภัณฑ์รู้จักวิสัยทัศน์ของผู้บริหารแล้วที่นี่น่าสนใจมากเพราะว่ามี museum มีจระเข้ museum
ครับ
แล้วก็มีประวัติศาสตร์ของแบรนด์
ครับ
อยากให้พี่พงษ์พันธ์ช่วยพาพวกเราไปดู museum ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ครับผม
ครับ คุณว่าจะเห็นผนังตรงนี้นะครับมีงานศิลปะ และผนังที่ใช้เนี่ยจะเป็นใช้สีของจระเข้เราเองด้วย
โอ้
นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอแนะนำคุณนรวีเศรษฐินนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสาร
สวัสดีครับคุณโบ๊ทสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
องค์กรของจระเข้เรา
พงษ์พันธ์
สวัสดีครับพี่น้อง
เองด้วยซึ่งจะได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจระเข้มิวเซียมตรงนี้นะครับ
ครับ ช่วยเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดี ยินดีครับ
ครับ
เริ่มจากผนังนี้ผนังของเราเนี่ยครับเล่าเล่าเบื้องต้นว่าทำไมบริษัทจระเข้ต้องเป็นจระเข้
อ่า
อันนี้เป็นคำถามท็อปฮิตคือวัสดุก่อสร้างนะครับยังไงมันไม่พ้นสัตว์ ต้องการให้เรียกง่ายใช่ไหมครับสิ่งที่ท่านผู้ก่อตั้งบริษัทเลือกเนี่ยมันมีความหมายพิเศษนั่นคือจระเข้
ครับ ครับ
นะครับหนึ่งครับผมจระเข้เป็นสัตว์ที่รักลูก
อ๋อ
นะครับเขาจะไม่ทิ้งลูก
ครับ
เขาจะฟูมฟัก สองถึงสาม ปีกว่าที่เขาจะปล่อยไปซึ่งมันนานกว่าสัตว์เลื้อยคลานปกติ
ครับ
บ่งบอกปรัชญาในการบริหารทีมของท่านผู้ก่อตั้งบริษัท นอกจากนี้ครับคุณโบ๊ท สังเกตด้านบนนะครับจระเข้ถ้าเราสาวความไปหกสิบห้าล้านปีก่อนยุคไดโนเสาร์
ครับ
เขาก็อยู่ยุคนั้น
ใช่
และเขาไม่เปลี่ยนฟอร์มเยอะด้วย
อืม
นั่นแปลว่ามัน represent ว่าวัสดุก่อสร้างของจระเข้เนี่ยครับมันอยู่ได้นาน
อ๋อครับ
มันคงทน
คงทนอืม
เหมือนจระเข้ที่สามารถคงรูปได้มาเป็นหลายสิบล้านปี
ครับอืม
อ่านะครับ
มีส่วนอื่นที่พอพาเราเชิญชมเลยครับ
ครับผม ข้างในข้างในสนุกกว่านี้ครับคุณโบ๊ทและพี่พงษ์พันธ์เชิญครับผม เชิญครับ นี่คือข้างในไซโลนะครับเราบรรจุ
ครับ
ประวัติศาสตร์ เราบรรจุความรู้สึก เราบรรจุ item ประวัติศาสตร์ของเราไว้ในนี้นะครับ
ครับ
โดยคร่าวเนี่ยครับเขาจะแบ่งเป็น สาม ฝา แต่ละ panel เนี่ยจะ represent แต่ละ decade ของบริษัทเรานะครับ เริ่มจาก decade ที่ หนึ่ง คือด้านนี้นะครับ เรามีท่านผู้มีอุปการะคุณ ท่านผู้มีพระคุณกับบริษัทเรา ที่ท่านช่วยเหลือบริษัทในยุคเริ่มต้น
ครับ
นะครับ เนื่องจากเราเป็นบริษัทเล็กๆครับ ตอนแรกก็ต้องทำเองทุกอย่าง นี่คือไดอารี่ที่ท่านออกตลาดกัน
อันนี้คือเขียนด้วยมือ
โอ้โห
mark ลงไปเลย
ลายมือเองเลยครับ
จะเห็นว่าบริษัทเนี้ยเริ่มจากเล็กๆนะครับ
ครับ
มีความพยายาม
อืม
มีหลาย ๆ เรื่องที่คนอาจจะลืมไปแล้ว เราพยายามจะ remind เขา
เออ
ที่ panel ส่วนที่ หนึ่ง
นี่
พอมายุคที่ สอง ครับผม ยุคที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของการเติบโตละ จากการเป็นบริษัทเล็ก ๆ เอส เอ็ม อี พอยุคสองเนี่ยเริ่มจับทางได้บริษัทนี้นะครับ ที่บอกว่าจับทางได้มันมี สองสาม เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง เป็นเรื่องของ Product ตัวที่เป็นตำนานของเราก็คือยาแนวก่อนอ่า
อ๋อนี่ยาแนวก่อน
ใช่ ยาแนวจระเข้ Premium Plus นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ทำให้บริษัทเนี่ยโตปึ้งขึ้นมาเป็น S curve ตัวแรก ๆ ของบริษัทนะครับ หลังจากนั้นเราก็มี Flex Shield ซีเมนต์ทากันซึมส่วนผสมเดียวชนิดยืดหยุ่น
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น เสริมกับตัวแรกมันก็ปึ้งขึ้นมาทำให้บริษัทโตขึ้นมาหลายเท่า ก็เริ่มกลางขึ้นกว้างขึ้นนะครับ S curve ที่มันปึ้งขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าลูกค้าเขาช่วยเรา
ครับ
นะครับ ต่อมาสิ่งที่เป็นตัวที่ drive ให้บริษัทโตในยุคที่ สอง อีกหนึ่งปัจจัยคือพนักงาน
ครับ
เราไม่ลืมลูกค้าและเราก็ไม่ลืมพนักงาน
ครับ
นะครับ พี่ๆหลายคนที่เขาช่วยบริษัทนี้ มาอย่างมากมาย เราเราพยายามบันทึกเรื่องดีๆ ของพี่พวกนี้เอาไว้
ครับ
พนักงานเข้าใหม่ๆมาเขาจะได้รู้ว่า กว่าที่จะมีออฟฟิศสวยงามแบบนี้เนี่ยพี่ๆของพวกคุณเขาเหนื่อยกันมาเยอะมาก
ครับ
นะครับ ยุคที่สามเนี่ยครับภายในที่ สาม คือยุคที่เราอยู่ปัจจุบัน
ครับ
เราไม่ได้จมอยู่กับอดีต
อืม
นะครับ เรารู้ว่าเราต้องการโตต่อนะครับ วิธีจะโตต่อเนี่ยเราต้องก้าวผ่านจากการเป็นบริษัทไทยธรรมดา
อืม
นะครับ เรารู้ตัวว่าเราต้องเราต้องทำตัวให้ meet กับ standard ในระดับโลก
อืม
เพื่อที่จะค้าขายกับคนคนอื่น ๆ ในโลกนี้
ครับ
นะครับ หลายๆเรื่องถูกกระทำไปแล้วนะครับ เช่นเรื่องของ ไอ เอส โอ เก้าพัน
ครับ
หมื่นสี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้านะครับ
ครับ
เรามี LEED Green
อืม
ที่กำลังเป็นเทรนด์ที่จะมาเกี่ยวกับความยั่งยืนนะครับ
ครับ
เราได้ไปแล้วครบทุกหมวดนะครับมอกเราก็เป็นเป็นกลุ่มบริษัทแรกของประเทศไทยที่เซตมาตรฐานมอกสำหรับปูนกาว
อืม ครับ ครับ
เรื่องของธุรกิจใหม่ ๆ ของเรานะครับ ปูนกาวยาแนว เคมีภัณฑ์ที่ทำให้เราโตมาในยุค สองพอยุคสามเนี่ยครับเราก็เริ่มเติมผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
ๆ เข้าไปอีกนะครับ
อืม นี่คือทศวรรษที่สามแปลว่าแต่ละอันนี้คือหนึ่งทศวรรษ
ใช่
สามเฟสตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่สาม
ใช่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  by design ใช่ครับเจตนาให้เป็นอย่างนั้น
แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วตอนนี้
เพราะเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อย
ครับนี่คือเขาแบ่งมาเป็นสามโซนพอดีตั้งต้นเติบโต
ๆ ใช่
ต่อยอด
ใช่
โอ้ก็เป็นแบรนด์ไทย แล้วก็ตอนนี้ใช้ชื่อว่า JORAKAY คอร์ปอเรชั่น ที่พาแบรนด์ไทยไปปักธงใน ซี แอล เอ็ม วี ได้แล้วด้วย
เราพยายาม
ฮะฮะ
นะครับเราพยายาม
ฮะแล้วการที่จะเป็นแบรนด์ที่เติบโตอย่างยั่งยืนได้จุดเริ่มต้นมันมายังไงครับพี่หนอ
จริงๆ มันเริ่มง่ายแต่ทำยากครับคุณโบ๊ท มันคือปรัชญาของบริษัทนี้นะครับ เรายึดถือความสุขของพนักงานเป็นที่ตั้ง
อืม
อ่านะครับ ถ้าคุณโบ๊ทสังเกตเห็น Journey through Happiness
อ่าฮะ
สามสิบ ปีที่เราเดินทางมาเนี่ยครับก็เพื่อความสุขนะครับ ตอนนี้จากความสุขของพนักงานเราพยายามขยายมันออกไปนะครับ Stakeholder ที่เกี่ยวข้องควรจะได้รับ happiness อันนี้
อืม
นะครับ และนั่นเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมทำไมท่านผู้ก่อตั้งบริษัทถึงคิดว่าเราควรสร้างออฟฟิศนี้ขึ้นมา
อืม
นะครับ เชื่อว่าแนวทางเนี้ยแหละนะครับที่เป็นตัวที่ drive ให้บริษัทเนี้ยอยู่มาได้ สามสิบ ปีนะครับ
ก็จะอยู่ไปกันอีกยาวๆ เพราะว่าจุด
ใช่ครับ
ถูกต้อง
เริ่มต้นอยู่ที่ความสุขของพนักงาน แล้วก็จะส่งมอบความสุขของพนักงานนี้ให้กับลูกค้าให้กับผู้มีผู้ที่
ถูกครับ ใช่ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องอีกเยอะแยะต่อไป
อืม
วันนี้ผมรู้สึกว่าในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่งนะครับเห็นแบรนด์ไทยที่มีนวัตกรรมและพัฒนาไม่หยุดยั้ง
ครับ
แล้วก็พยายามจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
อืม ครับ
โดยที่คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครบเลยนะฮะตั้งแต่ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าคนที่มีเทคโนโลยี
อืม
transfer มาหาเราเพราะฉะนั้นนี่ก็คงเป็นเป็นตัวอย่างของแบรนด์ที่น่าจะให้แบรนด์ไทยคนอื่นๆติดตามได้
ครับ
แล้วก็เป็นที่พึ่งพาของผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็คนที่อยู่ในวงการก่อสร้างไทยได้
ครับ
ยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
ครับ
ที่พาเราเยี่ยมชมจระเข้มิวเซียมแห่งนี้ขอบคุณคุณนอครับ
ยินดีครับคุณโบ๊ทยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณทุกคนครับ ครับ